ทีนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่กุมารทองนะ อันนี้ แต่เป็นอะไรเดี๋ยวก็ค่อยๆศึกษากันไป ยังไม่ใช่กุมารทอง ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทางทีวีดาวเทียม ติดตามทุกวันไม่เคยขาดเลย ลูกชอบรายการนี้เป็นชีวิตจิตใจ ทำให้หายสงสัยในทุกๆเรื่อง ลูกมีเรื่องที่จะกราบเรียนให้คุณครูแม่ใหญ่ทราบ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวของลูก ซึ่งลูกเองก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เริ่มเรื่องเลยนะคะ คือ ย้อนไปเมื่อ 9-10 ปี ปกติเวลาลูกตั้งท้องสองท้องแรก จะอาเจียนมาก แพ้มาก แต่คราวนี้ผิดปกติ มันรู้สึกเหนื่อยๆปัสสาวะบ่อยๆและมีอาการเหมือนตั้งท้อง แต่ว่าไม่อาเจียนและแพ้เหมือนทุกครั้ง ก็เลยไปหาหมอ พอตรวจปัสสาวะ หมอบอกมีท้องเกือบ2 เดือนแล้ว ก็ไม่ได้บอกใคร แต่หลังสามีรู้ก็ไม่ให้ขับรถทำอะไรก็ให้ระมัดระวังวันหนึ่งเวลากลางคืนประมาณ ตีหนึ่ง เข้าห้องน้ำ ปัสสาวะก็ตกใจ ทำไมมีเลือดออกมา ลิ่มเลือดเหมือนมีรอบเดือน สงสัยออกมาได้อย่างไรเนี่ยก็บอกว่ามีท้องหมอก็บอกว่ามีท้อง วันรุ่งขึ้น 10 โมงเช้าบอกพี่ชายให้พาไปหาหมออีกแห่งหนึ่ง หมอบอกเลือดที่ออกมาไม่ใช่แท้งลูกและลูกก็ไม่ได้ตั้งท้อง ลูกก็เลย ไม่รู้จะเชื่อใคร ก็ไม่ได้ติดใจอะไรรู้สึกเฉยๆ พอกลับบ้านก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย หลังจากนั้นอีก 11-12 วันก็ไปลำพูน เจอเด็กพิการหลังค่อม อายุประมาณ 17-18 ปี ขายลอตเตอรี่ เข้ามาหาบอกว่าให้ช่วยซื้อหน่อยเขาบอกว่าดูหมอเป็น จะดูหมอให้ ก็เป็นเรื่องแปลกมากที่เขาพูดมาถูกหมดเลยตั้งแต่ บ้านอยู่ที่ไหน ซึ่งเราไม่เคยเจอรู้จักเขาเลย แล้วก็ยังทักอีกว่าเพิ่งเสียลูกไปคนหนึ่ง ก็ตกใจ รู้สึกอึ้งไปเลย เขาดูลายมือแล้วบอกว่าลูกที่แท้งเป็นเด็กผู้ชาย เขาดูลายมือเป็นพิธีกันนั่นเอง เราดูไปงั้นดูลายมือ แต่ไอ้ข้างๆหูสิ
อ๋อ
ต่างหาก
อ๋อ
แถวๆบ้านที่ลูกอยู่ห่างไปประมาณ1 กิโลเมตรมีบ้านหนึ่งเขาคลอดลูกออกมา2 คนเป็นลูกกรอก ตอนหลังลูกกรอกก็มาเข้าร่างแม่ แม่ของลูกกรอกมาทัก บอกให้รู้ว่าเราแท้งลูก หลุดออกมาในห้องน้ำแล้วถูกชักโครกลงโถส้วมไป ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย นอกจากสามี และเขาก็ไม่เคยบอกใคร แม่ลูกกรอกบอกอีกว่าลูกของเราน่ารัก ชอบไปเล่นกับลูกกรอกเขา ที่บ้านเขาเลี้ยงประมาณ5 ตัว เขายังบอกอีกว่าลูกเราบอกเขาว่า เราน่ะไม่เชื่อ เขารู้ว่าแม่เป็นคนกลัวผีจึงไม่มาให้แม่เห็น เขาอยากให้แม่ยอมรับเขา อยากเรียกเขากินข้าวบ้าง ซึ่งแม่ไม่เคยเรียกเขาเลย ผ่านไปประมาณ1 ปีขณะกำลังอาบน้ำในห้องน้ำ ก็ได้ยินเสียงเด็กเรียกแม่แม่ชัดเจนมาก ตอนนั้นคิดว่าลูกของเราลืมของ แล้วกลับมาเอาที่บ้านหรือเปล่า จึงเปิดประตูห้องน้ำออกไปดูก็ไม่เห็นใครเลย และเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาประมาณตี 1คือเพิ่งเมื่อเร็วๆเนี่ย นอนไม่หลับ จึงเดินลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นใครนอนไม่หลับให้เดินลงไปข้างล่างนะ นั่งที่ออฟฟิศคนเดียว จู่ๆวิทยุก็ดังขึ้นมาเอง ก็แปลกใจว่าเอ๊ะ เราไม่ได้เปิดเลยมันดังได้ยังไง ก็ทำให้นึกถึง เด็กในบ้านเคยเล่าให้ฟังว่า เวลาที่ลูกไม่อยู่ เขาจะได้ยินเสียงเด็กเนี่ยวิ่งเล่น ชักจะสนุกกันใหญ่แล้วบนบ้าน เป็นประจำ จะมีรอยเท้าเด็กเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ในบ้านก็ไม่มีเด็กขนาดนี้ บางทีวิทยุโทรทัศน์ก็ปิดเปิดเอง ดี มันทุ่นแรงไปอีกเยอะเลย โดยที่ไม่มีใครเปิด ประตูบ้านก็จะปิดเปิดเอง เป็นประจำจนทุกคนรู้ว่า ใช้คำนี้ว่าเวลาเขาจะมา เขาไหนก็ไม่รู้ ลูกปิดจะดังแกลกและประตูมันก็เปิด เวลาเขาจะออกมันก็จะดังแก๊กและก็ปิดเอง ก็จะรู้ว่าเขาออกไปแล้ว บางครั้งจะได้ยินเสียงคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปอาบ พอเข้าไปบนห้องก็เห็นแป้งเลอะเทอะเต็มไปหมด มีรอยเท้าเด็กด้วย วันหนึ่ง ลูกไปเยี่ยมคุณแม่ซึ่งนอนป่วย คุณแม่ทักว่า ลูกมากับใคร เด็กผู้ชายที่นั่งข้างหลังน่ะหน้าคล้ายลูก ลูกก็เป็นงง พอหลายๆคนทักเข้าก็ทำให้คิดว่าเอ๊ะ มันจะจริงหรือเปล่านะเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริงก็สงสารเขา อยากให้เขาไปเกิดเสียที เรื่องนี้ก็คลางแคลงใจพวกเราทุกคนในครอบครัว รวมถึงเด็กในบ้านที่เจอด้วย ทำให้อยากรู้ว่าความจริงมันคืออะไร คงไม่มีใครที่จะทำให้หายสงสัยได้นอกจากคุณครูไม่ใหญ่ ที่จะทำให้เรื่องราวกระจ่างชัดเจน จึงกราบขอความเมตตาฝันในฝันและได้โปรดแนะนำว่าลูกควรจะทำยังไงต่อไปดีเจ้าคะ
ครับ
ก่อนอื่นลูกก็ดูข้างๆก่อนถ้ากำลังนั่งฟัง ว่าข้างๆมีใครบ้าง มีเกินไปหนึ่งไหม ให้เหลียวไปดูให้ดีๆ <laughs> นั่งข้างหลังน่ะ <laughs> อุ้ยขนลุก <laughs> ก็ไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ มันถ้าใครไม่เจอกับตัวเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ย ใครไม่เจอกับตัวเนี่ย ตอนเด็กๆในครูไม่ใหญ่ก็เคยเจอนะ แต่ก็ไม่ได้เจอลูกกรอก <laughs> เจอพ่อกรอก ตัวมันใหญ่เหลือเกิน ยังไม่ได้ถึงเวลาเรื่องเราเอาเรื่องเงาก่อนดีกว่า พ่อกรอกกับแม่กรอกแต่นี่ลูกกรอก ดูข้างหลังนะลูกนะ <laughs> เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องลูกกรอก ไม่ใช่เรื่องรักยม แล้วก็ไม่ใช่เรื่องกุมารทอง ก่อนเด็กมาเกิด เด็กคนนี้เป็นกายสัมภเวสี นี่ไม่ได้เล่าเรื่องผีให้ฟังนะ กำลังเล่าเรื่องกฎแห่งกรรม นี่ล้อกรรมมาคือการไหลไปไหลมาเวียนว่ายตายเกิด ตามสิ่งที่ตัวกระทำ มันก็จะไหลจากพอออกจากมนุษย์ไปเป็นนู่นเป็นนี่อะไร หรือ พอพ้นจากนั้นเอากลับมาเข้ามนุษย์อะไรก็หมุนเวียนอย่างเงี้ยมันมียูนิฟอร์มเยอะแยะไปหมด และภพภูมิที่จะเล่านี่มันเป็นภูมิที่ติดกับมนุษย์ มันซ้อนกันเลย มันอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่ คือก็อยู่ในที่เดียวกับมนุษย์แต่มันซ้อนกัน เหมือนกายมนุษย์ละเอียดซ้อนกายมนุษย์หยาบเงี้ย
อ๋อ
มันอีกมิติหนึ่ง กายฝันกับกายหยาบเงี้ย
ครับ
คือละเอียดกับหยาบ มันจะมีโอหลากหลายทีเดียว ต้องค่อยๆศึกษาไปค่อยๆเรียนรู้กันไป
ครับ
ก่อนเด็กมาเกิดเด็กคนนี้เป็นกายสัมภเวสีแสวงหาที่เกิดอยู่ ถึงกรรมมันบางลงถึงจะมาเกิดได้ แต่ก็ยังไม่ได้หมดกรรมนะ เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้ให้มาเกิด ก็ชี้มาที่บ้านของเนี่ย วันนี้ เคยเป็นแม่ลูกกัน แต่วิบากกรรมของเด็กที่เคยทำแท้งมาในอดีตอันนี้เป็นกรรมส่วนตัวของ เด็ก
ครับ
ทำให้ตายตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
กฎหมายสมมติว่าออกมาว่าทำแท้งไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดกฎแห่งกรรม
ครับ
เห็นไหมมันจะผิดกฎแห่งกรรมนี่แหละ
ครับ
จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าทำแท้งก็จะต้องตายในท้อง
ครับ
พอตายแล้วก็เกิดใหม่ เป็นเด็กวัยเดียวกับตอนที่มาเกิด
อ๋อ
ตอนที่มาเกิด
ครับ
ก็เป็นเด็กค่อนข้างโต เพราะว่ามันยังไม่ได้ คลอดออกมา
ครับ
เพราะนั้นก็ยังอยู่ในยูนิฟอร์มเดิม เกิดใหม่เป็นเด็กวัยเดียวกับตอนที่มาเกิดตอนที่มาเกิดในท้องแม่ แต่หน้าตาเปลี่ยนไป
อ๋อ
มีพิมพ์ใหม่เหมือนแม่คนปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
และในอดีตก็เคยเกิดเป็นแม่ลูกกันแล้วด้วย ตอนนี้ก็ เกิดออกมา
ครับ
อายุก็ประมาณเด็ก 8-9 ขวบแล้ว
อ๋อ
พอตอนก่อนจะเข้าท้องก็ประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
ฟึดเข้าไป
ครับ
ขณะนี้ เนื่องจากแม่ไม่ได้เคยเลี้ยงดูเลยเพราะแม่จะไปรู้เรื่องอะไรเรื่องนี้
ครับ
และก็ไม่ได้มีอาชีพเลี้ยงลูกกอกหรือกุมารทอง มีอาชีพรวย
กราบสา
รวยอย่างเดียว
ธุ
ภุมมเทวาที่บ้าน คือที่บ้านก็จะมีภุมมเทวาอยู่ด้วย ก็เลยเลี้ยงเอาไว้เป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อ
เอาละเอาสนุกกันใหญ่ละ เลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ด้วยอาหารทิพย์จะเรียกว่าอะไรดี เป็นภุมมเทวาเด็ก ก็คือก็เป็นภุมมเทวา แต่ก็ไม่ได้ มีเครื่องประดับอะไรก็มากมายอะไรเงี้ยก็เป็นเด็กอะ
ครับ
ที่ยังไม่ได้มีเครื่องประดับอะไรเงี้ยเด็กๆก็เหมือนภุมมเทวาเนี่ยซึ่งมันมีหลายเกรด
ครับ
แต่ที่ภุมมเทวาอยู่ในบ้านอยู่แถวที่บ้าน
ครับ
ก็เลี้ยงเอาไว้เนี่ย ด้วยอาหารทิพย์ของภุมมเทวา เป็นภุมมเทวาเด็ก จึงไม่ใช่กุมารทองหรือลูกกรอก
ครับ
เพราะไม่ได้เลี้ยงด้วยไสยเวท
ครับ
ไม่ได้ถูกบังคับด้วยไสยเวท
ครับ
อาจจะเรียกว่าเป็นเทวดาเด็กคือให้
ครับ
ดูแล้วมันน่ารัก
ครับ
แต่ก็น่ารักจริงๆหน้าเหมือนแม่นี่แหละ ไม่ได้เป็นลูกกรอกลักยมหรือกุมารทอง แม่ที่บอกว่าอีกบ้านหนึ่งนะ คลอดลูกมาเป็นลูกกรอกสองคนนั้นน่ะ จริงแล้วก็ไม่ได้คลอดหรอก แต่เจ้าตัวได้ชอบทรงเจ้าเข้าผี
อ๋อ
และชอบวิชาไสยเวท
ครับ
ชอบสิงสิงทรงทรงเนี่ย
อ๋อ
ต่อมาก็มีอาจารย์ไสยเวท ท่านหนึ่ง จึง ให้ของเอาไว้เนี่ย
ครับ
คล้ายๆลักยมอย่างเงี้ย คู่กันเนี่ย
อ๋อ
แกะด้วยไม้ด้วยอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วต่อมาก็สะสมเพิ่มขึ้นเป็น5ตัว
โอ้
โดยเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน ถ้าอยู่ในท้องเดียวๆก็เรียกลูกกรอก ถ้าคู่ก็รักยม ถ้าเป็นเด็กโตขึ้นก็เรียกกุมารทอง ชื่อมันจะเรียกต่างกัน เมื่อมาเจอลูกซึ่งเป็นเจ้าของ case study คือคนที่เลี้ยงไว้ห้าตน
ครับ
แต่ในนี้เขาเขียนไว้5ตัว5ตัว5ตัว คือเด็ก ที่เป็น ลักยมอะไรเนี่ย ลูกกอกลักยม ตอนนี้โตขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกนี้โตได้นะ เลี้ยงโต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  แต่ระยะการเจริญเติบโตเนี่ยจะช้ากว่าในเมืองมนุษย์ซึ่งมันช่วงสั้น เหมือนแมวนี่มี อายุของความเป็นเด็กแมวนี่สั้นกว่าเด็กมนุษย์
ครับ ครับ
เด็กมนุษย์เนี่ยสั้นกว่า เด็กของอีกภพหนึ่งเนี่ย เขาจะมีอายุ ของความเป็นเด็กยาวกว่าเอาของมนุษย์เมื่อมาเจอลูกซึ่งเป็นเจ้าของแคสซิดี้จึงเล่าเรื่องให้ฟังเพราะได้ยินเสียงเด็กๆที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย มาเล่าให้ฟังโดยกระซิบข้างหู แล้วก็เหมือนสิงเข้าไปอย่างนี้นะ สิงอย่างทรงอย่าง เนี่ยเขาจะมายืนใกล้ๆกระซิบกระซิบ หรือถ้า จิตของคนทรงก็ตกภวังค์ก็ฟุบเข้าไป 100% เลยก็จะเป็นเสียงเสริงอะไร ของ ผู้ที่เข้าไป ซ้อนอย่างนั้น แต่นี่หมายถึงของจริงนะไม่ใช่ โกหกนะเพราะว่ามัน ตีบทแตกกันเยอะเหมือนกัน ทำเป็นโน่นเป็นนี่ เด็กๆที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมาเล่าให้ฟังโดยกระซิบ เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับกระซิบที่ข้างหูนะ ที่แทงลูกและหลุดลงไปในโถชักโครกในห้องน้ำ
ครับ
เด็กทั้งห้าเนี่ยเป็นเด็กในเครือของวิทยาธร
อ๋อ ในเครือ <laughs> ในเครือ
ในเครือวิทยาธร
อ๋อ
เลี้ยงไว้ด้วยวิชาไสยเวท
ครับ
โดยประสานงานกับอาจารย์ไสยเวทในเมืองมนุษย์
อ๋อ
เขาจะทำงานประสานกัน
ครับ
คือพวกที่ชอบวิชาอะไรพวกนี้ มันก็จะมีกรอบวิชาซึ่ง ครูที่คุมวิชานี้ก็จะมาส่งความศักดิ์สิทธิ์เขาจะทำงานประสานกัน และเด็ก พวกนี้ก็จะมีวิบากกรรมพวกนี้ถึงจะมาอยู่ในเครือเนี่ย ผู้ที่ได้รับมอบ นำไปเลี้ยง เขาจะมอบให้เป็นรูปปั้นมั่งแกะด้วยไม้มั่งอะไรเนี่ยเพื่อ เป็นสื่อกับวิชา แล้วก็จะต้องมี เส้นไหว้เลี้ยงอาหารอะไรต่างๆลูกเอ้ยมากินด้วยกันนะอย่างนั้นอย่างนี้เลย เด็กๆทั้งหมดนี้ก็มีวิบากกรรมที่เคยทำไสยเวทมาก่อนตอนเป็นมนุษย์ไม่ใช่ทำได้ทุกเด็ก
อ๋อ
ไม่ใช่ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีสังคมเด็ก เด็กมันจะคุยกัน
ครับ
สังคมเด็กน้อยสังคมเด็กวัยรุ่น
ครับ
สังคมอะไรพวกนี้เหมือนสังคมมนุษย์เขาจะคุยกัน
ครับ
แลกเปลี่ยนกัน เวลาเขาคุยกันนี่นะเขาจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อ๋อ
คุยกันก็เหมือนเด็กคุยแต่เด็กนี่ไม่เหมือนเด็กในเมืองมนุษย์ เพราะเขาจะคุยกันเรื่องแลกเปลี่ยนวิชากัน
อ๋อ
นี่นะ ต้องทำอย่างนี้ต้องเสกคาถาอย่างนี้ต้องว่าไล่มนต์อย่างนี้ต้องว่าเป็นคาบต้องอย่างนี้
อ๋อ
นี่ไง
ครับ
เช่น อะไรเดีย จะดลใจคนเนี่ยทำอย่างไร
อ๋อ
จะเปิดปิดประตู ทีวี ทำอย่างไร
อ๋อ
เขาก็จะมีวิธีจะช่วยขายของให้ทำอย่างไร
อ๋อ
แต่การขายของนี่ จริงๆแล้วมันเป็นบุญของ บุคคลนั้น
ครับ
แต่พวกนี้แค่ส่วนเสริมนิดๆหน่อยๆ ส่วนเสียจะมีเยอะกว่า
ครับ
ส่วนเสริมก็คือ ด้วยบุญที่เคยทำทานมาเนี่ย จะค้าขายแล้วมันก็ดีตามกำลังบุญ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ช่วยเสริมอย่างเช่น เขาจะเข้าไปดึงตัวมึงไปดลใจมึง กระซิบข้างหูแต่นั่นเขาไม่ได้ยินแล้วนะแต่จะเกิดความรู้สึกอยากไป
อ๋อ
ซื้อของร้านนี้อะไรอย่างนี้ ฉุดมือมึงก็ชากไปมึง แต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้สึกตัวหรอกก็เหมือนเดินก็ไปธรรมดา
ครับ
อะไรก็จะมีวิธีการอย่างนี้แต่จะใช้มนต์กำกับ
ครับ
เด็กพวกนี้ไม่เด็กธรรมดานะมีมนต์นะ
ครับ
มีมนต์นี่ ที่เรียนมาจากวิทยาธร จะเรียกมาอบรมสอน บทที่หนึ่งมนต์ที่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้บทที่สองสามสี่ แล้วพาไปฝึกงานอะไรเนี่ย
โอ้
เนี่ย
ครับ
มันจะกลายไปเป็นเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
เรื่องดีครับ
เรื่องผีผีหรือเปล่าเนี่ย ทีนี้หากเล่นของพวกนี้บ่อยๆเนี่ย จะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งนี้คือที่พึ่ง
อ๋อ
แล้วก็จะไปยึด คือถ้าหากว่าพวกเหล่านี้กุมารทองช่วยรวยได้จริงเนี่ยบิลเกตสู้ไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันขายของดีกันมากๆได้สะบั้นหันแหลกนี่ บิลเกตสู้ไม่ได้
ครับ
แต่ทำไมไม่รวยเท่าบิลเกต
ครับ
แต่กลายเป็นเศษสตางค์ของเขานี่ มันตามกำลังบุญของผู้ที่เลี้ยงเอาไว้
ครับ
มีบุญแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นตัวทำมาแค่ไหนนี่แค่เสริมนิด
ครับ
ถ้าเล่นของพวกนี้บ่อยๆจิตจะวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้จะยกใจให้ขึ้นสูงขึ้นสู่พระรัตนตรัยยาก มันจะผูกพันมันจะติดพวกนี้ แล้วก็ อย่างมากถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้วิชานี้ไปทำร้ายใคร ก็แค่ทำมากินอะไรก็ผูกพันพวกนี้ ก็จะไปอยู่แถวๆป่าหิมพานต์เนี่ยแหละอยู่ในสายวิทยาธรนั่นแหละ เพราะใจไม่คิดที่จะทำความดีอย่างอื่นเพิ่มขึ้น คิดไอ้อย่างนี้ไอ้นี่ดีที่สุดวิเศษที่สุดต้องเลี้ยงเอาไว้เพื่อจะช่วย อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันเป็นส่วนเสริมแต่ถ้าหากว่าเผลอไปใช้วิชานี้ไปทำร้ายใคร สั่งให้ทำนู่นไปอบาย
โอ้โห
ไปอบายตกลงว่ามีแต่ตกต่ำกับเสมอตัวก็ยังไม่เสมอ แต่เรียกว่าเหนือกว่าอบายหน่อย ไปอบายกับไม่ไปอบายถ้า ไปก็ยังมาแค่หิมพานต์วิทยาธร หากถ้าเล่นไม่เลิกก็จะมีวิบาก ติดตัวมันก็จะเป็นผังสำเร็จ ติดตัวไปเลยเนี่ย ถ้ามีมันจะทำให้บังคับให้เราเผลอไป อกุศลจะได้ช่อง เข้าไปบังคับให้เราไปทำสิ่งที่ไม่ดี ไปทำแท้งมั่งไปทำนู่นทำนี่มั่งแล้วก็จะกลายไปเป็นผีเด็ก เนี่ยมันจะวนกันอยู่อย่างนี้ ถ้าบุญน้อยก็จะต้องอาศัยเทวดา องค์อื่น อาศัยอาหารทิพย์ของ เทวดา ที่เป็นภูมิะเหมือนกันเพราะพวกนี้จะอยู่ได้แค่ภูมิะ ถ้ามีบุญหน่อยก็จะมีอาหารทิพย์ของตัวเอง ถ้ามีบุญน้อยก็ต้องไปอาศัยใบบุญเขาก็ไปเป็นลูกบุญธรรมเขาก็ต้องใช้แรงงานเด็ก
เออ
ใช้กันไปเลย แล้วเวลาเขาจะกินเนี่ยเอาน้ำแดงเอ่ย ขนมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เขาจะกินของละเอียด ที่ซ้อนกันอยู่ โอชาไง จำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้
นี่